สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะฮะ พี่ๆทุกท่านครับ เป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับเดือนกรกฎาคม แต่ถ้าเกิดถามว่าอันเป็นยังไงบ้างนะครับ อันมีตัวรถดีๆมานำเสนอให้ครับ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นสร้างตัว รถคอกสายซิ่ง หรือจะเป็นคำคมอื่นๆก็ตาม ใครที่กำลังมองหารถทำมาหากินอยู่นะครับ คลิปอัปเดตสต็อกของที่ร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้คลิปนี้ไม่ควรเลื่อนผ่านไปเด็ดขาด รถในคลิปนี้ทั้งหมดคุ้มค่าเน็ตทุกบาททุกสตางค์แน่นอน เรามาเริ่มดูกันเลยครับ คันแรกนะฮะก็ต้องขอแนะนำเป็นตัวรถกระบะแคปก่อนเลยก็แล้วกัน รถพวกนี้เนี่ยมันเป็นงานหลายหน้า แต่สำหรับคันนี้ครับเป็นตัวปี ยี่สิบเอ็ด warranty ศูนย์ ห้า ปี หนึ่งแสนโล warranty ล้านหกเดือน หนึ่งหมื่นโล และที่สำคัญที่สุด อันมีฟรีล้อแม็กคู่หน้าให้ อันมีฟรียางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี คู่หลังให้ อันใส่คอกให้ อันใส่ตู้ให้ อันจดทะเบียนลงเล่มให้ อันมีใบวิศวะรองรับให้ พี่ว่าแค่นี้เยอะพอหรือยังครับ คันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นตัว สองจุดสี่ Entry Z Edition นั่นคือตัวรถกระบะแคปตัวเตี้ยที่มีโป่งซุ้มล้อเหมือนรถตัวสูง ตัวยอดฮิตยอดนิยม วัยรุ่นชอบ วัยรุ่นถูกใจ วัยรุ่นสร้างตัวสนใจคันนี้ ติดต่อกันเข้ามาได้เลย เรามาคันที่สองครับ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ ตัว E คันนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่อาจได้มีการแปลงหน้า แปลงไม่แปลง แปลงไม่แปลง มองดูด้วยตาเปล่า เราอาจจะไม่รู้เลยด้วยซ้ำแต่คันนี้เป็นตัวปี สิบแปด ครับ มีการแปลงเป็นตัวหน้าหมูป่า หรือว่าตัวปี สองพันยี่สิบ ให้กับลูกค้าแล้วเป็นที่เรียบร้อย ถามว่าคิดตังค์เพิ่มเติมไหมเนี่ย พี่ๆว่าไง ไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วครับ จบครบคุ้ม และก็ได้ทุกอย่างเหมือนเดิม ที่สำคัญที่สุดไม่ว่าจะมีเครดิต หรือไม่มีเครดิต อยู่ในกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าในโซนต่างจังหวัดสามารถออกได้ทุกท่านแน่นอน ถัดไปครับ แคปเราพอ หอมปากหอมคอ เราเล่นตอนเดียวกันเอาแบบจัดๆเลยดีกว่า เริ่มคันแรกด้วยเพลาแบนครับ คันนี้เพลารอยโปร สองจุดแปด Entry ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท เป็นตัวโปรแหนบ สิบหก มิลครับ กระบะดำบนดำล่าง ใส่ข้อ เสริมแหนบ ยาง เอ็กซ์ ซี ดี เบิกให้ใหม่เป็นตัวปี ยี่สิบสอง แม็กคู่หน้า จัดทรงตัวรถ จดทะเบียนลงเล่มให้ มีใบวิศวะรองรับให้ ในราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับ ผ่อนเดือนละ หมื่นสองพัน ครับพี่ๆ สภาพไม่แพ้ออกห้างป้ายแดงเลย แม้แต่เซนติเมตรเดียว เพราะนั้นถามว่าคุ้มไหม ตอบจากใจตรงนี้เลยนะครับ คุ้มกับทุกๆคนแน่นอน ถัดไปครับ สองจุดแปด เช่นเดียวกัน พี่ๆจำมาไว้เลยนะฮะถ้าเกิดอันบอกว่าเป็นตัวแท้นี่ warranty ศูนย์เหลือเต็มๆนะครับคันนี้เพลาลอย ที ซี พี วาย นะครับ ทำจากร้านชื่อดังอีกหนึ่งร้าน ได้ทุกอย่างครบเหมือนเดิมทั้งหมดจัดทรงแหนบสวยตัวรถใหม่ body เดิมโครงสร้างเดิมสีบางเดิมโรงงานและ warranty ร้านกับการรับประกันหลังการขายเราก็มีให้กับผู้ลูกค้าเช่นเดียวกันคันนี้ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน เอาไม่เอาลองเลือกดูกันมาครับเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ใครติดต่อมาก่อนใครสอบถามมาก่อนใครจองก่อนใครซื้อสดก่อนใครจัดไฟแนนซ์ก่อนมีสิทธิ์ก่อนง่ายๆเลยถัดไปคันนึงครับคันนี้เป็นคันหนึ่งที่นักรีวิวชอบ เพลาลอย ที ซี พี วาย ครับจัดทรงด้านหน้าสวยมากสายทิ่มมุดดินคันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกันนะครับเป็นตัวเพลาลอย ที ซี พี วาย เต็มระบบท่อลงหน้าเพลากระบะดามบนดามล่างคอกแซมเลดทุกอย่างครับสำหรับอย่างตัวเพลาลอยเดี๋ยวอันจะไปสรุปด้านใต้คลิปไปดูกันอีกทีหนึ่งคันนี้ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเช่นเดียวกัน หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับและนี่คือในส่วนของ สองจุดแปด ตอนเดียวที่เป็นสีขาวครับพี่ๆทุกท่านแต่มันยังมีอีกเซตหนึ่งเราไปดูกันต่อไป สีเทาดำเมทัลลิก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหมือนกันนะ คันนี้แหนบ สิบหก มิลครับ จัดเต็มทุกอนู สี่ตันแปด สี่ตันเจ็ด สบายๆเลยนะฮะ คันนี้อันขายราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน เป็นอีกสีหนึ่งนะครับที่สวยมากและถ้าเกิดเราลองวัดดูนะฮะขาวบรอนซ์ silver หรือว่าจะเป็นตัวสีเทาดำสีเทาดำจะได้รับความนิยมเยอะมากๆในราคานี้ทุกอย่างได้ครบเหมือนเดิมทั้งหมดเดี๋ยวช่วงท้ายคลิปอันสรุปให้ฟังกันอีกทีหนึ่งลำดับถัดไปครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้เลยคันนี้เพลาแบนฮะเพลาลอย ที ซี พี วาย มีแม็กกระทะขอบ สิบห้า ลายล้อเวลคู่หลังให้ครับฝั่งละ สองจุดห้า ตัน mark ทุกอย่างครบทั้งหมดและยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี ปี สองพันยี่สิบสอง แม็กคู่หน้ายางคู่หน้าจัดทรงตัวรถทำให้หมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยอย่าหวังสิ่งอื่นใดอย่าทำอะไรเพิ่มเติมแค่นี้ก็ถือว่าเฟี้ยวแล้วนะฮะถัดไปคันนึงครับ คันนี้ก็จะเป็นตัวปี สองพันยี่สิบ นะฮะคันนี้ถามก่อนนะฮะพี่ๆทุกท่าน ใครรู้ใครไม่รู้คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้มาได้เลยคันนี้แปลงหรือไม่แปลงครับ ใครรู้คอมเมนต์กันเข้ามาได้ใครคอมเมนต์ถูกใครคอมเมนต์ถูกต้องคนแรก มีส่วนลดให้กันแล้วกัน คอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะฮะ คันนี้ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นเพลาลอยโปรลูกปืนสิบล้อ หรือว่าเป็นตัวลูกปืนล้อใหญ่ ก็จะมีเป็นคันนี้อีกคันหนึ่ง ในราคา หกสองเก้า เหมือนเดิมเช่นเดียวกัน ชอบถูกใจด่วนๆเลย ถัดไปครับ สถานีสุดท้ายเราถึงบางซื่อหรือเปล่า ไม่ใช่ ตรงนี้คือสถานีอีกหนึ่งสถานีนะฮะ ในรุ่นยอดฮิตรุ่นยอดนิยม Isuzu D-Max ครับ สามจุดศูนย์ ปี สองพันสิบเก้า คันนี้เพลาลอยเต็มระบบ เสริมแหนบ ดามกระบะบนล่าง ใส่คอกจดทะเบียนลงเล่ม และก็ใบวิศวะรองรับให้ คันนี้ราคาปี สิบเก้า อันจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ด่วนๆเลยครับพี่ทุกท่านครับเพลาลอยในแต่ละคันที่เราได้มีการไล่ดูกันมานะครับ อันกล้าพูดได้เลยว่า เราไม่เคยเป็นรองจากใคร เราไม่เคยเป็นเบอร์สองรองใคร ที่สุดในประเทศของไทย หรือในสยามประเทศ ต้องที่ปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นสำหรับอย่างที่ร้านเราเนี่ยเพลาลอยหรือว่าตัวรถที่ใช้ทำมาหากินนะครับ เรารันวงการแน่นอน อันไม่รู้ว่าพี่ๆจะไปดูที่ไหนมา อันไม่รู้ว่าพี่ๆจะไปสอบถามที่ไหนมา อันไม่รู้ แต่ที่ร้านเราจบที่สุด ครบที่สุด และไม่มีการเสีย หรือเก็บค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมทั้งสิ้น แม้แต่บาทเดียว ใครชอบใครถูกใจกันไหน ติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะ เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์นะครับ รีบมาเลยในแต่ละคันไม่รู้ว่าจะอยู่ตอนไหน หรือจะมีคุณลูกค้ามาซื้อสดหรือเปล่า มารอรุ้นดูกัน และสรุปอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ มีคอก มีตู้ มีแม็ก มียาง และก็มีใบวิศวะรองรับให้ มีจดทะเบียนลงเล่มให้ ทำถูกต้องตามขนส่ง ทำถูกต้องตามกฎหมายที่เขาได้มีการบังคับ ทั้งหมดโดยที่เราไม่ได้ไปเก็บตังค์หรือว่าต้องให้คุณลูกค้าเสียเพิ่มเลยแม้แต่บาทเดียว รีบติดต่อมานะฮะ และเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ